I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Black Friday เกมมือถือนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเขาจะให้เรานี่ไปซื้อของลดราคาในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเพื่อทำการมาขายต่อให้ได้เงินเยอะๆนั่นเองแต่ว่าการที่เราจะเข้าไปซื้อของลดราคานี่ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าจะมีคนอื่นๆนี่เข้ามาแย่งของที่เราจะซื้อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยต้องพกปืนเข้าไปซื้อของกันด้วยนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่โคตรโหดนะครับและเราก็ยังเป็นประธานาธิบดีด้วยนะครับ เกมนี้นะครับเรียกได้ว่าเสี่ยงมากที่จะเล่นมาอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปซื้อของกันเลยยิ่งเราซื้อของลดราคาหลายเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้เอามาขายได้แพงขึ้นสวัสดีครับผมนี่ครับซุปเปอร์มาร์เก็ตกำลังวุ่นวายโอ้โหแค่แย่งรถเข็นกันนี่ถึงกับต้องฆ่ากันเลยเหรอ นี่ครับเราได้รถเข็นแล้วตอนนี้อีเจ๊โอ้โหอีเจ๊อีเจ๊อ้วนมันจะมาเอารถเข็นของเราโอ้ย อีเจ๊แม่ทำเราเกือบตายทำไมตัวมันระเบิดขนาดนั้นวะ นี่แกกะจะมาระเบิดร้านค้าเหรอเนี่ย เอาละครับผมตอนนี้เราต้องหาของลดราคาอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้โห ดูอีกคนนี้สิครับตายแบบว่าโคตรอนาถ เราไปดีกว่าเราไม่อยากจะเป็นเหมือนอีกคนนี้ โอ้ตอนนี้ก็ของลดราคา 30% ไม่เอาเฮ้ยอันนี้ลด 50% อุ้ยทีวีลด 70% รีบไปดีกว่าเฮ้ยเลือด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 ครับผมเก็บเลือดก่อน เอาละเราจะไม่ยุ่งกับพวกนี้เชิญยิงกันตามสบาย <laughs> เราไปจ่ายตังค์แล้วครับเอ้ยดีนะไอ้คนนี้ไม่เห็น โอเคจ่ายตังค์เลย เรียบร้อยตังค์ลดเอาละครับเฮ้ยอีกคนนี้มีของ 70% นี่เอามาเอามา อย่ามาแย่งฉัน <laughs> นี่เรียบร้อยหยิบของไปขายโอ้โหโคตรเร็ว สวัสดีครับเฮ้ยเลือดเลือดนี่เป็นไงล่ะโอ้โหตอนนี้ก็ตามหาของลดราคาเอ้ยอีนี่อะไรอะไรฮะโอ้โหอีผมทองอีผมทองตายซะเถอะโอ้ยอย่างโหดมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ย โอ้ตรงนี้มีทีวีจอเล็ก 50% อุ้ยด้านบน 70% เดี๋ยวเราไปซื้อด้านบนดีกว่าเราจะทำการเก็บตังค์นะครับเพื่อซื้ออาวุธใหม่ เราจะได้ทำการซื้อของได้ง่ายขึ้น โอเคครับหลบก่อน อีพวกมนุษย์เห็นแก่ของลดราคา <laughs> เฮ้ย ของอันนี้อะไรปั๊มน้ำเหรอกาน้ำร้อนเอาละครับผมเอาไปขายกันดีกว่า รู้สึกว่าคนเริ่มเหลือน้อยอุ๊ยอีเจ๊คนนี้ต้องแย่งเราแน่เลยไปดีกว่าครับผม เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่วุ่นวายพอสมควร ลงด้านล่างอุ้ยคนเยอะคนเยอะหลบก่อนหลบก่อนประธานาธิบดีไม่อยากจะยุ่ง อ๋อเฮ้ยเงินเงินเงินเก็บหน่อยนี่44 บาท โอเคจ่ายตังค์เรียบร้อย เราจะไปเอาอะไรอีกดีนะ คือเอ้ยอีเจ๊คนนี้คงไม่ทำอะไรเรานะ สบายสบายเพราะว่าเราไม่มีของอยู่ในตัวไง <laughs> ลด 50% ปุ๊บ เดินมาทางนี้หน่อยแอบผู้คน ลงด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็เหลือของลดราคาอีกไม่กี่ชิ้นทีวี 30% ไม่เอาดีกว่า นี่ครับลด 50% ลงด้านล่างดูสิ มีอีกไม่เอ่ย รู้สึกจะไม่มีแล้ว หยิบอันนี้แล้วกันการน้ำร้อนอีกแล้วตอนนี้รถเข็นเต็มแล้วนะ หลบไปเกะกะอีเจ๊โอ้โหปืนกดอีเจ๊ปืนกด โหดอะไรขนาดนี้เก็บพยาบาลและหนีแล้ว เฮ้ยใจเย็นนะพวกโอเคขายของปับเรียบร้อยพอแค่นี้กลับบ้านดีกว่า <laughs> นี่เลยครับเราจะขายของออนไลน์นะครับบูเบจริงๆเขามีแต่ eBay ไม่ใช่เหรอนี่เลยลด 50% iPhone Tablet จากราคา 600 ดอลลาร์นะครับลด 50% เหลือ 300 ดอลลาร์เราก็จะมาขาย 600 ดอลลาร์นะครับก็จะได้ตังค์2เท่าขายทั้งหมด นี่เลยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเงินประมาณ 1,700 กว่าบาทนะครับโอเคเราไปซื้ออาวุธกันดีกว่านี่คืออะไรปลดล็อกโอ้โหต้องใช้ตังค์ 5,000 ถ้าเราอยากจะได้ที่ช้อปปิ้งใหม่นะครับต้องเสียตังค์ 5,000 บาทตอนนี้ขอเก็บตังค์ซื้อปืน shotgun ดีกว่า shotgun 1,600 บาทไหนดูสิโอ้โหพลังโจมตีนี่สุดยอด reload ช้าไปหน่อยแล้วก็กระสุนนี่ยิงไม่ค่อยเร็วนะครับสามารถดูวิดีโอนะครับเพื่อหาตังค์ได้ จัดไปสิเพื่อนโอ้โห ดูของที่เราขายได้สิ 2,882 บาทตอนนี้ก็ซื้อปืน shotgun ดีกว่า ปุ๊บโอ้นอกนั้นก็ยังมีกระสุนนะครับ นี่คืออะไรระเบิดโอ้ยมี character ด้วยเหรอดูสิครับแม่มีไอ้อ้วนด้วยนะตอนนี้ของของเราก็ขายไปได้เรื่อยๆนะครับของชิ้นสุดท้ายนะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยเก็บตังค์เพื่อหาที่ช้อปปิ้งใหม่ละกันไปเลยครับผมขอใช้เป็นปืน shotgun นะครับซื้อกระสุนสักหน่อย ปับ ปับ ปับแหมราคาโคตรแพงลุยกันเลยสวัสดีครับผมเปลี่ยนปืนได้ไหมเอ่ยถือปืน shotgun ไว้เลยตอนนี้ต้องหารถเข็นอีเจ๊ปืนนี่เจอ shotgun <laughs> เรียบร้อยเอาของไปขายเลยครับนี่ทีวีลดราคา แหมอีเจนี่เอาของมามอบให้ถึงที่ ของลด 30% ก็หยิบไปก่อนแล้วกัน อย่างน้อยก็ขายได้ เอาละ วางเข้าไปไหนดูนี่หน่อยสิตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นรายการสินค้านะครับ ว่าอะไรนี่ต้องซื้อกันบ้างโอเค 70% กับ 50% ปึ๊บปึ๊บตอนนี้ต้องเอาของชิ้นเล็กนะครับ นี่แหละปึ๊บ เรียบร้อยครับผมอันนี้ล่ะไปได้หรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้ โอเคครับหลบก่อน อีพวกนี้มันเห็นแก่ของลดราคาเฮ้ยมันเอา อะไรอีเสื้อเขียวอีเสื้อเขียว อย่าโอ้ยอุ้ยปืนกดปืนกด เฮ้ยเกือบตายขอพยาบาลหน่อยสิ โอ้ เกือบแย่แล้วครับ เปลี่ยนมาใช้ shotgun ดีกว่า เฮ้ย อีเจเอาไอ้นี่อีกแล้ว ทีวี ตาย ตาย นี่แต่ละคนอะไรแล้ว มันเป็นของฉัน นายไม่มีสิทธิ์ <laughs> เรียบร้อยครับ ได้ทีวีจากคนแปลกหน้าอีกแล้ว ขายไปเลย ไม่ใช่สิคิดเงิน 70% กับ 30% ปุ๊บปุ๊บ อะไรวะเนี่ย รถเข็นนี่เก็บได้น้อยจริง นี่ครับ ครบพอดี ไปแล้วเฮ้ย ลูกโม่ ลูกโม่ อะไร ลูกโม่ โอ้โหไม่ยอมตาย ไม่ยอมตาย ถือปืน shotgun แล้วครับ ไอ้นี่อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแกเจอฉันหน่อย อ้าว เฮ้ย รถเข็น ไอ้นี่ปล้นต่อหน้าต่อตา ไอ้นี่บ้าแล้ว โอ้โห ทำไมแกถึงหน้าด้านได้ขนาดนี้ จมกองเลือดไปซะเถอะ โอเคครับคุณทำ เอาทีวีอีก เฮ้ย ทีวี 70% นี่แหละครับ ปึ๊บ ใกล้จะครบแล้วครับผม เอ้ย ปะทะ มันเกิดการปะทะกัน <laughs> ของเซลล์นี่เป็นอะไรที่อันตรายกับชีวิตจริงๆนะครับ หลบให้ดี หลบให้ดี อะไร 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 อย่าสิ อย่ามายุ่งกับฉัน แน่ แค่ซื้อของลดราคานี่ถึงกับต้องฆ่าต้องแกงกันเลยเหรอ ดูสิครับ ตอนนี้คนก็แห่กันมาช้อปปิ้งกันเยอะจริงๆ ของมันจะถูกอะไรขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาให้ได้ ด้านหลังมาอีกแล้ว ด้านหลัง อย่า อย่า เอาเด้ เอาเด้ อย่าสิ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวตาย คุณทำ ไม่รอดครับผม โอเคครับ แม่ อ้าว เฮ้ย เริ่มใหม่หมดเลยเหรอ โอ้โห เสียดายจริง สงสัยต้องซื้อปืนลูกโม่นะครับ เพราะว่าปืนลูกโม่นี่มันสามารถถือมือเดียวยิงได้ เฮ้ย อะไร อะไรฮะ อะไร นี่ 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 อยู่ๆก็ยิงเฉยเลย ปึ๊บ นี่ได้2อย่างแล้ว เฮ้ย มันไล่หลังมาแล้ว มันไล่หลังมาแล้ว บางคนก็ไม่มีปืนใช่ไหม โอ้โหย โอ้โหย ใจเย็น ใจเย็น บอกว่าอย่าไง โธ่ ปึ๊บ ใช้ยาครับผม ใช้ยา ใช้ยา แม่ ไอ้บ้า เมื่อกี้เห็นสินค้าที่สุดยอดอยู่ นี่ไง โอเค ปับ เรียบร้อย ชิ้นเดียวนี่ ใหญ่เบ้อเร่อเทอ สงสัยจะเป็นตู้เย็น อะไร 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 ฮะ ไม่สู้ก็ตายเว้ย จังหวะนี้ ได้เลือดด้วย ถือว่าคุ้มค่า โอเคครับคุณทำ คุณจะไปแอบที่ไหนดีเอ่ย ถ้าเจอ shotgun จังหวะนี้อาจจะตายได้ โอ้ ไม่เจอ เรียบร้อย เอาไว้นี่แหละ จะมาขายของแล้ว เรียบร้อยครับผม แย่งเลย เอาละครับผม เราจะขายสินค้าทั้งหมด ขายไปเลย ในคราวนี้นะครับ เราจะมาดักปล้นคนที่จะมาจ่ายเงิน <laughs> ถ้าแกโผล่มาเมื่อไหร่ นี่ไง เจอแล้ว สวัสดีเพื่อน ตี เอาเด้ มันคือของฉัน แล้วก็จ่ายตังค์ครับ แหม รู้สึกชื่นใจจริงๆโอ้มาถึง2คนเลยทีเดียวขอบใจที่เอาของมาให้ฉัน จะไปไหนฮะอีเจ๊อีเจ๊เอ้ยเอ้าอีเจ๊ขายอีเจ๊ขายเฉยเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยอีนี่อะไร อะไรนี่หัวแตกไอ้นี่ด้วยยา มันขายไปแล้วเรียบร้อย โอเคเราขายมั่ง ปึ๊บ เฮ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ๆก็ยิง เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฉันไม่เคยทำอะไรใครไม่เคยทำอะไรใคร แค่ดักปล้นเฉยๆทิ้งตะกร้าแล้วเว้ย <laughs> ปลดล็อกร้านค้าใหม่ นี่ตอนนี้ก็ปลดล็อกปืนใหม่ด้วยนะ ทอมมี่กันกับ M16 โอ้ เป็นร้านค้าที่สุดเท่จริง ไหนดูสิ โอ้โหรู้สึกว่ามีพวกมาเฟียเยอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมแถวนี้คนมันเถื่อนจัง <laughs> ดูดิมีปืนแบบว่า minigun ด้วยนะ โอ้โหเราจะไปหาสินค้า โอ้โห ดูไอ้พวกนี้ยิงกันเด็ โคตรโหดโอ้ย RPG หรือเปล่าลองยิงกับอีนี่ดูสิ สวัสดีลุงปั๊บ ปั๊บไม่โดน ลุงหัวกระจายเจอละ เอารถเข็นไหมฉัน โอ้แถวนี้นี่โอ้ยลื่นลื่นลื่น ลื่นเลือด เฮ้ยลุง ลุง อะไรโอ้ยชักกระสุนทอมบี้กันอ้าวอ้าวอ้าวใจเย็นใจเย็น หนีแล้วครับผมโอเคครับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม <laughs> ไอ้นี่มันดำปีเลยเนี่ยโดนอะไรมาวะเนี่ยก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ